หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกเป็นสารสกัดจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สอง แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิก
เกิดเป็นคนจะรอยจนพันจน หมื่นจนแสนจนเพื่อนเอ๋ยอย่าจนซึ่งปัญญา เกิดเป็นชีวิตร้อยผิดพันผิด จำไว้เถิดมิตรอย่าได้ผิดเมียเพื่อนเลยนะ รับสินห้าเพื่อนเอ๋ยอย่าว่ากันแจวแจว รับสินดังโนแก้วรับมาแล้วก็ไม่นำพา พอออกจากวัดก็เซซัดเข้าหาวงเล่ารอกันตั้งแต่เช้าเล่นไพ่สว่างคาตา เกิดมาเป็นชายเสียอะไรเสียไปอย่าเสียจากชายเลยเพื่อนยา ดูเยี่ยงอย่างเสือมันหาเยื่อใส่ท้องไม่ไทยพวกไทยพ้องหากินใส่ทองของอาตมา ความรักการุณโลกเราอบอุ่นคุณธรรมเหมือนพุทธมนต์ชื่นช่ำเพื่อนเอ๋ยน้อมนำไว้บ้างเถิดนา ให้โลกสดใสอิ่มเอิบน้ำใจล้ำเลิศสถาฝากเพื่อนไว้อย่าได้คิดได้อย่าหาว่าสอนกันเลยพ่อคุณ เกิดมาเป็นชายเสียอะไรเสียไปอย่าเสียสักชายเลยเพื่อนยา ดูเยี่ยงอย่างเสือมันหาเหยื่อใส่ท้องไม่ไทยพวกไทยพ้องหากินใส่ทองของอาตมา ความรักการุณโลกเราอบอุ่นคุณธรรมเหมือนพุทธมนต์ชื่นช่ำเพื่อนเอ๋ยน้อมนำไว้บ้างเถิดนา ให้โลกสดใสอิ่มเอิบน้ำใจล้ำเลิศสถาฝากเพื่อนไว้อย่าได้คิดได้อย่าหาว่าสอนกันเลยพ่อคุณ
D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูหนังดัง ดอท คอม คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่